สามศูนย์ค่ะ แล้วก็พวงมาลัยมื้อเช้านี้เราออกสามพวงนะผู้ลางคนเพิ่นก็ตีคือเอกเว้าอยู่แม่นบ่คลิปมื้อเช้านี้
สามพวง ครับเบาครับเบา
เว้าเร็ว
พวงมาลัยเป็นวงกลมสามศูนย์
เร็วอีก นี่ ขั้นนี้แหละ
วันก็เว้าอยู่ค่ะ
สามศูนย์เด้อ
วันก็เว้าอยู่
ค่ะ
แม่นเว้า
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะก็ได้เป็นบางคนเนาะค่ะ เอกกับวันก็ได้ค่ะ แล้วก็แม่ปัดก็ได้ แล้วก็นางกระตาก็ได้นะคะได้เป็นบางคนค่ะบ่ได้ทุกคนค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะงวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะ
เก่า
ถือว่าอันนี้ก็คันบ่แม่นปู่ประทานแม่ครูก็บ่ได้นะคะ เพราะว่าเก่าเก่าแม่แม่ครูสิบ่ซื้อเลยปกติบัดนี้มันเป็นเลขซื้อง่ายก็เลยไปดึงหนึ่งเก้าเก้าเก้ามันแม่นอยู่บ่
ได้แผงแม่ครูเด้อนี่ค่ะ
ว่าเก้าเก้า อืมบัดบัดนี้แผงแม่ครูเนี่ย อันน้องหญิงเอามาขายขายขายบ่หมดพอดีแม่ครูเลยลงไปปู่ว่าสิบเก้าเก้าเก้าเอาแม่ซะแม่นี่พาพรก็ได้ว่า
ค่ะ
แตงโมก็ได้อันว่าคนละใบ
แม่ปัดก็ได้
แตงโมบ่ได้ อั่น เก้าเก้าค่ะ
แม่นอยู่
โอ้ได้ได้ตัวอื่นอืม
บ่มี
ค่ะ
โอ้แสดงว่าแม่อันแม่แม่นี่พาพรเอาหมดสอง
แต่ว่ามีเก่าแม่ก็ว่า
ครับไม่ไม่ต้องท่อนเลย
ใบเนาะ เออแม่นี่พาพรได้
แตงโมได้อยู่แผงคนอื่นค่ะ
เออได้แผงคนอื่นแต่บ่ได้แผงของอันอันของแม่ครูมื้อมื้อวังใดหั่นเนาะค่ะอันนี้ก็สูตรห้าใบนะคะสี่เก้าเก้า
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยคันบ่แม่นปู่ถือว่าบุญบารมีหลาย
ได้หกเจ็ดแปดค่ะ
ค่ะปู่ให้ค่ะ ปู่ให้แม่ครู
หกเจ็ดแปด
ให้ไปหยิบปู่ว่าบ่มักหลายพ่อบ่พาไปสิบ่ไปสิบ่หยิบบ่ไปอีหลีพัดวันประกันพรุ่งสิไปขึ้นเงินนั่นน่ะไปก็เลยก็ได้สองล้านแตกเป็นจังบุญอยู่
แม่นค่ะ
ครับผม
เนาะค่ะถือว่าปู่ประทานโชคลาภให้แม่ครูได้สร้างต่อเนาะค่ะก็เอาใหม่เนาะค่ะรอติดตามเบิ่งคลิปเอาเด้อค่ะ
นะ
มันจังละเอียด คือจังแม่ครูสรุปให้หาลางเที่ยแม่ครูก็บ่ได้ไล่หมดทุกตัวนะคะ แต่ว่ามื้อเช้าแม่ครูได้เว้าอยู่แม่นบ่
ครับผม บอกครับ
เว้า
แต่
ผม
ค่ะ
ว่าแม่ครูไปหยิบหนึ่งเก้าเก้าเก้าเนาะค่ะค่ะ
ครับผม
คันเฮาเบิ่งในคลิปสิรายละเอียดกว่าแต่ว่าแม่ครูมาสรุปให้ห่าเที่ยก็อาจจะลืมเขียนลงก็ได้เนาะค่ะเก้าเก้าแม่ครูก็เขียนหนึ่งเก้าเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์จังซี่นะคะเจ็ดเก้าก็ซื้อหลายคือกันนะคะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ใครยุบไปถึงตัวมันบ่ได้กลับมันเลยได้หลายค่ะเก้าเก้าค่ะแต่สามศูนย์ได้ยินกับหูเขายังเอาบ่ได้เนาะ
ครับผม
จักสิว่าจังไดแล้วแม่ปัดขึ้นมา สุดท้ายเขาล็อกแล้วสามศูนย์แล้วอะ กับพ่อโกกค่ะเพิ่นเราก็เว้าจั่งซั้นล่ะปู่มันก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ มันแล้วแต่ดวงศีลชะตาวาสนาไผมันค่ะงวดนี้บ่ได้งวดหน้าเบิกใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครูก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะนิมนต์ปู่ให้ค่ะอย่าลืมบักพร้าวเด้อ
ค่ะ
บักพร้าวเคียงเก่าจำได้บ่ว่า
มะพร้าวเก่ากล้วยเก่า
<laughs> เครื่องเก่า
เครื่องเก่าครับ
เราเมามื้อเช้า บ่เป็นบ่ถือ
โอ้เครื่องบินไปตกมองได้เนาะ เออนึกว่าปูตาปูคือพระเขาเลยคือเก้าเก้าเกิดเก้าเก้าเกิดแล้วก็เก้าเก้าแปดเหมือนเดิมว่าเลยอืมงามได้งามงามเนาะว่าฉันว่าเออหาแหวนก็อืม เออมันเป็นก็คือมันฝนตกเป็นงอมงอมยืมเอ้ยกันจะฝนกันยังว่าตกตัวป่าเด้อยืม
ครับปู ครับ
เออเห็นว่า ฝนขนาดว่าบ้านเฮาฝนตกมองอื่นแห้งแกงแรงกับมือเด้อยืม
ครับ
มันเปิดจังคันน่ะ เออเป็นงั้นปูกะคือว่าหันเมื่อทุกคนพอหันรู้จะมาเอาบ่ได้หูจักมั้
มันมาอยู่ข้างหน้า
จ้า
ได้เป็นบางคนไม่ครูก็เกือบไม่ได้ถ้าพ่อไม่พาไปหยิบไปจับเข้าใจไหม
มันคือมาอยู่ข้างหน้าปู
เออ อ้าวเขาเขาตอนไว้บ่ดูไหม เยี่ยม
ครับ
ขั้นมันถามทุนเก่าเลย โอเคเลยมันมาเยี่ยม
ครับ โอเคเลยปู
มันเป็นยังมันจำบ่ตองอ่ะ มันเป็นน้ำข้นขาบมันอ่ะอืม
ครับปู
ว่าจะเป็นไม้ไข่มดแดงหรืออืมเนาะ
เป็นไม้ไข่มดแดงที่ปู
เออเรื่องเลือกเรื่องกันได้เรื่องเลือกข้างหน้าไปไว้ข้างหลังข้างหลังไปไว้ข้างหน้ามัน
สามออก
เนาะ
ครับปู
อืม
เอาสามออกอีกแล้วปู่
เออ นั่นแหละเอาไหมไม่เป็นไรอืมหมดวันนี้วันหน้าจะมีใหม่ใช่ไหมยิ้ม
ครับ ครับปู
ต้องยิ้มสู้อืม
ครับ
ยิ้มสู้กับอุปสรรคเข้าใจไหม
ครับปู
ทุกคนเกิดมามีกรรมกรรมเป็นของตัวเองกรรมไม่เคยเบเนาะมันก็เลยเป็นกรรมอย่างนี้ถ้าเบออกมามันก็จะไม่ได้กรรมเข้าใจไหม
ครับปู
รู้กูว่ากรรมเป็นศูนย์กูว่าเบเป็นกระหาเนี่ย เอาอีกแล้วพูดนะความว่าท่านวิทย์ได้เรื่องตีเลขอีกแล้วอืม
ครับปู ครับ
มันเป็นแค่ยังเงี้ยละเรื่อง
ครับปู
เออบุญถึงท่านมากก็คือการถึงท่านกับหุ่นจักกูดอกอืมลูกร้านกับถึงท่านมาหลายคนรู้ ก็ได้เป็นงอมงอมอืมได้เป็นบางคนอืมผู้ละคนไม่แล้วออกแล้วจะมาบอกไม่คู่ว่าค่ะอืมก็รีบไปเบิ้งตัวอืมเนาะ
ครับปู
เขาได้งอนยังก็ไปเบิ้งเอาเนาะ
ครับ
เออแต่จะบุญบาทมือไผ่มันก็อีนั่งนะท่าขาเลยพ่อก็ให้ถามคือร้านอยู่นี่ล่ะ เออก็ถือไข่ก็เรื่อยเยี่ยม
ครับปู
เห็นเลยถามคือมือเจอว่าพักกันหัวควันเครื่องวางพอฮึกเหล่งว่าค่ะ ตั้งคันละดวงของคนละเยี่ยม
ครับปู
เออกระจะกระเกียงไรกับบ่ได้เนาะอืมหาทุกคนต่างทำมาหากิน
ครับ
เออเจ้ามือกะหากินของเจ้ามือลูกค้ากะหากินของลูกค้ากูทุ่มมดตัวกูนอนไห้มือเนี่ยกูขอ กูขอ ชอมใจแค่หรอกว่าค่ะกูเอาอันนี้ขาขึ้นมาชอมใจก็ง่ายว่าค่ะอืมไอ้ขอชอมใจ หาผู้ชอมใจให้ได้เรื่อง
ครับปู
เรื่องถึงว่าผู้ชอมใจว่าเรื่องมาแรง
บ่มีแล้วปู
โอ้
หาคนเยียวยา
ยืม
นอนให้แล้วปูมื้อแลงยิ้ม
เปิดจะลึกโกรธลืมเฮ้ยจังไรเนาะห่างเนี่ยอืมเนาะ
ครับ ครับ
เออให้คลิปเก่าก็บ่ออกเนาะลืมเนาะให้เก่าคลิปก็ไปเสียบออกข้างหน้าเนาะลืม
ครับปู
มันเป็นยังมันมีขาไม่ได้ไปขาบักขาบอกเร็ว มันเป็นหยังมันได้ฉลองแค่เอาออกไอ้พวกมันได้ช้างพวงไว้มันเป็นหยังมันจะมาเรียนฉลอง กันยังว่าเอาออกเอาออกให้เขาเอาเก้าศูนย์ไปคือ เอาเก้าศูนย์ถามถามเก้าศูนย์เป็นหยังคือว่าคือจังคือ ยึบออกมาได้ก็ยังเอามาว่างใจกู
โอ้ปู่หยิบออกให้แล้วบ่ปู่
ยึบออกเอาถามออกพ่อก็ยังบอกดูนั่นเรื่อง
ครับปู่
พ่อก็บอกเข้าซื้อดูเรื่องเรื่อง
ปูก็เป็นเก้า
ครับ
อืมมันหัน
ปูก็สามศูนย์
มันหันเขาเอามาใช้พ่อให้ยึบ
โอ
บ่กล้าบ่ให้เขียนลง้มันหลายตัว
ออกถามมาน่ะเรื่องหมอมือเข้าอืมพวงมาอะไรถามพวงใช่ไหม
ครับ ครับปู่ก็อยากซอยลูกซอยหลานอยู่ปู่
ยึบออกอืมก็จะเกิดขึ้นจังไหนบังได้แค่นั้นแหละยืม
ปูตา
ครับปู่
เออ
เอาออกสามพวง
อืม เออ
ปูก็เป็นเก้า
อืมว่าต้องตีง่ายรอบเก้าอ่ะอืมมันหายรู้แล้วละเก้าคืออืม
ครับปู่ก็อยากซอยลูกซอยหลานอยู่ครับปู่
เออก็อยากช่วยให้ลูกให้ร้านวิกรรมวิเว้นเมื่อทุกคนนั่นละ
เก้าสิบ
ครับปู่
เออมาหาบ่ได้อืมพาแม่คู่ไปยึบแม่คู่กับโชว์ให้เบิ้งแล้วละอืม
ครับ ครับปู่
เออคือเก้าเก้าเก้าอืมใจบ่อยากได้ก็ยังว่าอยู่ได้แม่คู่น่ะอืมผู้หันว่ายึบไปคือเก้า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 แต่ว่าผู้ขาดเราหาเกิดน้ำว่าทางยื้อโชรอนั่นน่ะอืมกับเก้าเกิดว่าค่ะ ตาเพิ่งใช่ไปใช่ถูกอืมแนวบ่บอกนะอืม เรื่องข้าปราบดูยึบเอาเด้อเพราะว่ายึบเอาเด้อเรือป้ยึบยึบเก่าเก่าก็ได้
ครับปู่
ฝืนหลายฝืนใจขนาดเลย มาหอดท้องพ่อกับบือบังคับเป่าเอางักก็ก็ แม่งก็แม่งก็ อืม เกือบว่าได้เรื่อง หันไม่มาเอามือทุกทางมาคู่กันเรียบร้อยคือกันอืมเนาะ
ได้ลบ
ครับปู่
เพราะฉะนั้นอืม
ได้ลบ
จงตั้งใจฟังให้ดีตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปสุดท้ายเข้าใจไหม
ครับปู่
เลขกับว่าได้หลายตัวหรอกแต่ว่าหันว่าคือคือตัวอืมหนึ่งพลิกมองว่าข้างว่า เออทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อพูดไปมันมีรางวัลนะรู้ไหม
ครับปู่
เออพ่อก็บอกแม่ครูแล้วว่าแม่ครูคือถูกแล้วถึงมากว่าหากระทึกเก้าเก้าเก้าพ่อก็ยังว่า โอ้พ่อเป่าว่าข้างพ่อว่าน่ะนะ ว่าได้แค่เก้าเก้ามันเป่าเนาะลืมเนาะ
ครับปู่
โอ้พ่อเราว่าแกทึบเก้าเก้าเก้าบอกมาคู่เป่าพ่อพอบอว่าแค่พ่อว่าอืมแสดงว่าความคิดก็คือพ่อเรื่องลืมเนาะอืม
บ่ครับบ่ผิดดอกปู่
เออเก้าเก้าแต่ว่าพ่อบอกเป็นตัวนะลืมแต่ว่าพ่อว่าพ่อเป่าพ่อว่าก็คือนะอืมพ่อคิดก็คือลืม
ครับปู่ บ่ครับ
ก็จะลึกตุ่นขาดพ่อเนาะอืม
<laughs>
โอ้ทำงานหนักลืม
เก้าเก้านี่เป็นสิบเก้า
ครับปู่
ได้คือลูกหลานผมทั่วคือเรื่องแล้วทั่วคือมือผู้เบิกได้ ขั้นว่าหันเมื่อคู่ก็คือเอาเงินใช้ไปคือไปข้างเป็นตัวตั้งตัวตีมันว่าลืม
ครับปู่
เออว่าอยากเอาไปกับทูบใช้เอออืมทูบใช้ไปทูบใช้หนามผมจะมาคู่ ว่าอยากเอาแล้วนะลืม เออบอกไปนั่งภาวนาเด้อโอ้เอามันคือใช่รู้กันว่า ไปนั่งแม่รุ่งก็คือถามถูกให้นั่งนักชาขาเดี๋ยวนั่งมันไม่เคยเอาดูเรื่อง
ครับปู่
ก็คือพ่อคือจังไหนเนาะ ของเขาปู่ตาเก้าเก้าเกิดนะเรื่อง
ครับ
เรื่องปึ๊บเติบว่าเรื่องเก้าเก้าเกิดนะเรื่อง
ปึกอยู่ครับปู่
ถ้าชื่อสมมติว่าชื่อเก้าเก้าเกิดเรื่องเลขสองตัวคือไม่ตัวแรกเลย
ก็มีเก้าเก้ากับเก้าเจ็ดละปู่
อืมถือว่าทางเรื่อง
ถูกอยู่ครับ
พ่อว่าผิดบ่ได้
บ่ผิดครับ
อืมแปลกกูเรื่องน้องเรื่องเนาะ
ครับบุญวาสนาก็ได้มีปู่
อืม เออก็จะมาเครียดให้พ่อแล้วลูกเออผู้ใดก็ได้เห็นใจพ่อเถอะเออ
พอขึ้นบ้านใหม่ก็ดีแล้วเนี่ย
เออ ขึ้นบ้านใหม่พ่อก็ขึ้นแล้วนะลูกนะแต่ให้พ่อทำงานลูก เออพวกลูกยังเบิกไม่ได้จะให้พ่อเฮ็ดจังไงเนาะ
อืม
โอระเนาะโอระเนาะมา โอ้ยผู้หายกะหายให้เฮ็ดจังไงดูบัง กองก้นกองก่อยกูนั่งการเงา โอ้ยจะใช่กับของก็มาถือ ไปนั่งคือคือได้เรื่อง
ครับ
เออไม่คู่ก็คือลูกแต่ว่าบ่เอานั่งบ่มากกว่าจ้ะ
ยิ้มนั่งอยู่หน้าหอนี่แม่ครูลงขึ้นมาบ่ายสองลงไปบอกสิบเก้ากับเก้าเก้ายิ้มยังบ่ออกแม่ครู
ลืมก็ได้เงินมันบ่ลืม
ได้ยินครับ
อืมโทษพ่อบ่ได้ลืม
ครับปู่บ่ได้โทษครับ
เออมันบ่ได้เนาะลืมเนาะ
โทษเจ้าของไงล่ะปู่
แม่มันมันดวงบ่ได้เนาะลืมก็คือให้พ่อคือจังไหนเนาะ
ครับ ครับปู่
ได้เงินกับหูเต็มท้องหูมันเอาบ่ได้ก็จะคือว่าจังไหนเนาะ
ครับ
เรื่องก็ก้อยมาคือเก่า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 
<laughs>
อืม เออเขาคือนั่งราชาเขาเลยเพราะว่ามือรางวัลมืออือนะมืออือด้วย
ครับปู่
แม่นจ้ะเกือบเป็นได้รางวัลที่หนึ่งแล้วปู่
<laughs> มืออือได้อืม เออมืออือมันบอกมาขายเหมือนเก่าๆมันถึงว่าไง
เอาเลยแม่ว่าปู่เก้าสามศูนย์
เออข้างในกับมันมาคู่ได้มาคู่ว่าเอาข้าวกูได้ร้ายแล้วว่าค่ะอืม
ครับ
กูคือร้ายกับของร้านมาขายเอาแล้วแต่ของร้านมาคู่
ครับ สาธุสาธุครับปู่
หักออกก็คือเรียร้อยเก้าคลิปมือละ หักออกเรียร้อยเก้าคลิปมือแล้วเรื่องอืมมาคู่
หากออกเรียกร้อยเก้าสิบติปู่
อืมเอาอีกแล้ว เออ เออว่าหันกับน้ำหนักมาคู่เก้าร้อยเก้าสิบอืม
ปู่รู้ใจ ปู่รู้ใจ
นางน้อยเป็นว่า
จำได้ว่าน้ำหนักมาคู่เก้าร้อยเก้าสิบ
จำได้อยู่ปู่
ปูนางน้อยเป็นบ่สามสิบโล
บัดนี้เหลือร้อยเก้าสิบบัดคือของร้านน่ะ
ครับ
เอาอีกแล้วกูชิบหายมาตัว
ครับ
เข้าเว้าเข้าปูว่าท่านว่าอืมคือเข้าเบิ้งตอนนี้แหละตอนมันหนึ่งเก้าศูนย์ดูดูนี่แหละว่าท่านอืม
ทำกับเกี่ยงเนี่ยปู
อืมห้ำกับโอ้ ห้ำเกี่ยงวะ
ทำกับเกี่ยง
ห้ำเกี่ยงคนละเลยเรื่อง
ครับปู่
เอาใครมาให้พอมึงเข้าห้ำเกี่ยงเลยอืม โอ้ ห้ำกับว่าได้เนาะ
ครับปู่
อืมขนาดห้ำบูชาเออตั้งงกตั้งใจคือพอคือคักคักว่าค่ะอืม คือพออยากได้งั้นเฮ็ดมัดเฮ็ดด้วยใจมันว่าถือผู้ขาก็คือ ว่าถึงนั้นแถวว่าทำมาให้พ่ออยู่ด้วยหำมันน่ะใจปานนั่นน่ะยืม
ครับปู่
ใจต่อใจเอาร่องเบิ้งใจต่อใจเนาะ เออลองดูงวดนี้พ่อต้องฟังรำให้ได้ ยืม
ครับ
คือเอิ้งบักนึกมากอยู่อืมเร็วๆนี่แหละว่าคือถามเบิ้ง
ครับปู่ ครับปู่
อืม นึกเป็นจังไรนึกเป็นจังไรเรียนรถเจ็ดร้อยเก้าคือเป็นจังไรนึกอืมไม่รอดพ่อว่าสั่งตายแค่เด็กอืมเนาะก็ไม่แน่นะไม่แน่นะอืมหำก็ไม่แน่เหมือนกันหำนะอืมเนาะรอถามว่ามือคนมือโชคมือราบไหมมือคนมือโชคมือราบกับมือก็ลืมเด้อ
ครับปู
เขาดูคลิปแม่ครูไงอืมเขาดูตั้งแต่ อึงนางนัชชาขาแรกพาไปจิบกับลอตเตอรี่แม่ครูดื่มกับตัวไหนว่างี้เอออึงนางนัชชาขาแรกก็เลยโชว์ให้คนดูว่าหนึ่งเก้ากับเก้าเก้าค่ะอืมมีแค่นี้ปู่บอกให้แม่ครูมาหยิบค่ะชัดบ่หยิบ
ชัดอยู่ครับ
คมชัดลึกบ่หยิบ
ครับผมคมชัดเลยปู
เออแล้วก็ไปโดนว่ามันดอดปูตาเด้อหอปูตาเด้อคือเก้าเก้าเกิด
ครับ
อึงนางนัชชาว่าแค้วมันไม่งามอยากได้แค้วใหม่อยากได้เงินไปทำแค้วจะทำยังไงพ่อก็เลยว่าอยากได้ใช่ไหมพ่อจะให้จ้าว่าค่ะพ่อก็ฉีดปั๊บสามสิบล้านเอาไปเลย <laughs> พ่อดูทับคลิปมันเรื่อง
ครับปู
โคโรรู้เรื่อง
ครับ
เอาออกมาจ้ะเนาะเอาพ่อแต่คือเก่าแหละคือ
ครับปู
คนบ่มือโขกวาสนาเนาะ
ครับ
เอออันนี้ก็ว่ากันไปโคตรเอานะลูกนะถึงเวลาลูกหลานจะได้อืมคอยเปลี่ยนคอยไปลูกอืมนั่นแหละสะสมข้างบุญไปเรื่อยๆอืมคือแม่คู่นั่นแหละพ่อกันให้คือใครข้างไปเรื่อยๆได้ยินด้วยกันไม่ได้ปิดบังเนาะลูกเนาะ
ครับปู
แต่เราเอายังไม่ได้ว่าต้องท้อถอยว่าต้องน้อยใจนะลูกนะ
ครับ
อันไหนมือพ่อไปยึดไปจำกับไปจำไว้ก่อนนะลูกเด้อเออขั้นจำแล้วมันบ่มือใช้กับขายลูกขายไปก่อนงวดหน้ายืมมันโอ้ยพอแนะนำหรือว่าว่าครับ
อย่า อย่าจำรู้ไรปูมือเป็นดังๆนะปู
เออครับผู้ใดจำคล่องครับมันโดนแล้วก็พ่อถึงได้ใช้กับขายเออเอาเงินมาเพิ่มเออพ่อจะคือปลาทูถึงแค่หาร้อยก็คือก็ได้เรื่องเราเนาะ
ครับปู
เออแค่เอาไว้เขาไม่ถือขาดมาลูกมันขาดแค่แน่นอนอืมเออแค่ผู้ใดมือเข่าเลยเครื่องเราก็เออเอาพ่อเลย
ออกไป
พ่อได้รู้ได้กินนะยืมจักสอบท้องสอบไปก็ยืมเออยืมแค่หน้าหายก็ดอกโอ้ยพอตายวันนี้จะคุกขาเอาครับเออรถบ่ท่านได้จำขั้นผู้ใดมือใบก็ล่องไปร้านเขาเบิ่งแล้วลูกเด้อ
เข้า ครับปู
งานบักเสียเอก
เออ รถบักเสียรถเก่ารถห่างนี่แหละมันค่าห่างมันว่าอย่างมากนี่
เอามาบ่ได้ปู
เก้าเก้าหนึ่งเจ็ดว่าจะไม่นั่งนก
อืม
นั่งกับตา
มันเป็นก็แค่ละมันของห้างกันยังวะ
เป็นน้ำบุญน้ำวาสนาปูเอ้ยแม่ครู่เพิ่นก็บอกอยู่เป็นปู
เออก็เรียกแต่บุญวาสนามายืมเนาะอืม
ครับครับผม
ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปซะก่อนอืม
ครับปู
เมื่อจะใช้ขั้นจำได้ก็ไปจำไว้เด้อเด้อเออเออย่างเอาอดเอาจักสิบห้ามืออืมเนาะ
การยาวแต่ปูเอ้ยไปอยู่ในบุญนี่
การเงาบ่ได้คือกับรถเขาไป
ยิ้มเขาว่ายิ้มปูเอ้ย
โอ้ ยคือจะคือว่าเจ้าของบัตรคือแรงเยี่ยมเอ้ย
ได้
ยางรถกับหัวน้ำมันกับเมดรถกับว่าได้ร่าง
ได้ขี่คือเก่าเหรอปูได้ขี่คือเก่าเหรอครับ
ยางกับแบงอืมเมดทุกอย่างแบบพ่อว่าข้างอืม ป้อนบ่ป้อนหัวหามันดอกว่าข้างอืมเมดอารมณ์ว่าข้างตื่นขึ้นมามือเช้ากันนั่งนั่งนั่งคือเก่านั่นน่ะอืม แล้วก็ขอขอทำใจก่อนที่พ่อขอทำใจ เมื่อย อีนางขาเหี่ยไปแบบบ่ได้ชักของ
งวดบ่งวกหน้าเขามาหาแม่ปูไปอันร้านขายเงินก็ได้
อีพ่อคือต้มข้างแค่ว่าข้างอีนางขาเหี่ยน่ะ เห็นบ่คลิปเก่าคลิปเก่าเห็นบ่ว่าข้างว่า ไปจังไหนบ้านนี่ไปลงโทษถือถือบ้านถ้าเบิ้ง
จัดเลยตีตัวละ
เออถ้าเบิ้งก็ถือผู้รับเคราะห์บาท
มื้อแรงเสือมื้อแรงเสือได้อยู่ดีบ่ปู
ได้บ่บาท
ไปคล้องพวกอะไรห้องไปบอกสร้างเสืออีก
เออเออ โคตรเกินน้องว่าค่ะ อารมณ์เสียมันหยังน้องเหือนว่าทำผัวว่า เออเจ้าพ่อใจเจ้าใจเย็นๆเจ้าก็ได้หรอกว่าทางเด้อทางคือว่าบูร่องใจเจ้าลึงเออยึดดอกเจ้าเบิ้งคณะมันถือยืนจังน้ำมือถือหอนจังไฟว่าทางเด้อผัวอ่อยเอาฮะ
ครับปู
เออกูก็หอนคือไฟเลยแล้วว่าทาง กูก็ว่าเย็นเด้กูก็หอนคือไฟนั่นแล้วว่าทางนี้ขายเขื่อนว่า มันเอาน้ำมันขาแค่กูถือเอาข้าวปั้นใช้ปากผู้ใดก็ได้ว่ากันว่า
เก้าเก้ากับไอ้ศูนย์สามจันปูเก้าศูนย์สามตะกี้ที่มอไซค์ดังบึ้นรถไฟอ่ะ
เรียบร้อยเรื่องกูมัดตัวเรื่องว่ากันว่า ตายบาดพวกนั้นเขียวข้างเขียวไปจับเนาะ บาดนี้นะคะเหี่ยงเออ เขาถึงงานกันเรื่องเหี่ยงจะไปหาเฮ็ดบาปเขาเด้อ เออจะไปหาลูกโทษข้างเขือแต่เขาคือเรื่องว่าถึงจะไปทึ่งไปทึ่งด้วย เออโทษพ่อนั่นน่ะ โทษพ่อว่าได้เด้อพ่อก็บอกหลายตัวเนาะ
ยิ้มว่าแล้วไกลขึ้นมาเทิงหัวปูอยู่มันนั่นผม
ใกล้กับไปเก้าแล้วยืมเนาะ
ไกลก็เป็นเก่า
แม่ขอปูชื่อพระเขากับเก้าเก้าแปดแล้วยืมเนาะ
แม่นอยู่ปู
เออชื่อเก้าเก๊แล้วก็ชื่อเก้าแปดแล้วก็ชื่อเก้าเก้า ก็ได้เร็วยืม
ครับปู
ให้คือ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 เนาะ อันนี้คือบ่คือบ่ถ่วนมันก็เลยเป็นจังค่ะมันเลยแค่พลิกผ้า ชีวิตก็เลยพลิกผ้าเห็นบ่พ่อบอกว่าพรุ่งนี้ชีวิตจะเปลี่ยน
แม่นดีละปู
เปลี่ยนจากคนรวยคนทุกข์ จากได้ขี่รถกันสิได้ย่างแล้ว
มันแม่ที่หรือ มันเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลงนอนมาแค่เองก็ห่าง มันเปลี่ยนแปลงมาจังแต่คืออ่ะ มาแค่เองกับผ้าเขาคือรถห่าง เออที่ไปกระดับลูกกลางคืนค่ะ
ไม่ได้ยัว
มันก็เลยเปิดกลางทางน่ะมันก็เลยให้ออกเป็นเพื่อนออกเป็นถูกเป็นงองงเห็นบ่เออคือฝนตกน่ะว่าทั่วฟ้าเนาะอีนั่งนั่งนอนทั้งบ่ายบ่บ่ได้คือน้ำมูน่ะเห็นบ่เห็นบ่บ่เป็นทุกข์
ครับปู
เห็นว่าพ่อออกแบบให้ดีว่า
ห้องกับคนเอาคนเอา
ขนมาแข่งผู้ใดขนหลายหมดหลายกว่ามู
โอ้ยยิ้มดี
ชวนมากไม่หำ
โอ้คนหลาย โอ้คน
เออบักเขียหำน่ะคนเราหลายก็ก็บักเขียยืม บักเขียยืมพระโลกแล้วเรียนโลกก่อนมู โอ้ เยี่ยม
ครับ
บัดลูกเรียนโลกก่อนมูแล้วยืมแล้วมันพาเขาตกแล้วโลกก่อน
ครับปู
ปกติยืมมาลงก่อนมู เห็นว่าพ่อบอกแล้วปะท้อยืมเรียนโลกก่อนมูแล้วว่าค่ะ พระโลกพระงานนะยืมก็ได้ กูฟันเลยว่าสิบเก้าว่าค่ะ สิบเก้าเก้าศูนย์ออกแน่แตกแน่ว่าค่ะคือว่า
จ้าเมียโคสิบหก
คลิปพกอย่างโคกว่ายืมเดิมเออของของทะลุเดิม
เกิดปาฏิหาริย์แล้วปู
ถ้าเห็นว่าปฏิหารยืมเห็นว่าขาลงเลย
ครับปู
มันมีร่างเขาหอนเลย โอ้ตายตายลูกหลานพ่อตายหมด ตายเรื่องเรื่องเจ้าผู้โชคดี
ครับปู
เนาะไม่เป็นไรเอาใหม่ตอนเย็นเอาใหม่มืออยู่ใช่ไหม
ครับ
โจรปล้นได้ปูมื้อแลง
จ้าปู
มือโจรพ่อ
ครับ
แล้วก็ไปประเทศนอกน้ำมัน
ไปครับ
ประเทศนอกตอนไหน
สองทุ่มครึ่งครับปู่
ไปประเทศนอกโอ้เบอร์เก้าเกิดเงินมันเปิดก็จะกูคืนมาเรารับมือว่าค่ะ กูเบื่อมันเดี๋ยวนี้ว่าค่ะ
ปูเอา จ้าเอาเอาเอาเบอร์ย่อมใจให้ เอฟ ซี นะปู
เบอร์ง้อมใจว่ะ
จ้า
โอ้ลูกหลานว่าถึงมาหาพอโอ้หักไปแถวๆ ตายตายตายบาดคือพ่อได้มากหรอกลูกหลานพ่อบาด
หมอลำกับกองยาจักสิได้ฟังบ่ได้ฟังปู
เออ อย่าฟัง พวกเขามือกับมือหรอก เบาบาปแล้วมาคู่กันจะว่าหลายงาน จ้างให้พ่อเรามึงดู เรื่องกันหนาว ว่ากันว่าเป็นว่า ปืนบ่จ้างให้มาคู่จ้าง มาขัดมาเลย ว่ามันได้รู้ดิ
ไหน
เออปืนบ่จ้างมาคู่จ้าง
มากหลายเสียงหัวน่ะพ่อเอ้ย
แม่งบ่อีนังไปทำมาบาร์คือพ่อ
จ้า